สิ่งที่เกิดขึ้น ดิฉัน ก็ ต้องขออภัยในความที่ไม่ทราบจริงๆว่ามีการ อัดคลิปแบบนี้เกิดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เองเนี่ยดิฉัน รับทราบดีแล้วก็ ต่อจากนี้ค่ะก็จะ ระวังนะคะในเรื่องของการพูดคุยให้มากขึ้นค่ะ
เห็นไหมเป็นบทแถลงที่คุณยังไม่รู้เลย ว่าข้อผิดพลาดของคุณเนี่ยหลักใหญ่ใจความที่ถูกคนด่าถูกคนไล่เนี่ยเพราะอะไรคุณยังไปโทษว่าถูกไอ้หมอนั่นอัดคลิปความจริงถ้าคุณพูดในสิ่งที่ควรพูดคนที่เป็นผู้นำควรจะพูดมันก็ไม่เป็นแบบนี้แต่คุณไปพูดทิ่มแทงกองทัพด้วยกันเองมันถึงออกมาเป็นแบบนี้คุณยังไม่รู้ตัวเลยนะว่าคุณทำผิดอะไร นะนี่ก็ทราบว่าพรุ่งนี้จะไปให้กำลังใจ กองทัพที่อุบลราชธานีนะฮะ <laughs> คือไปแอบพูดให้ร้ายเขาว่าเขาเป็นฝ่ายตรงข้ามนะฮะพอคลิปถูกแฉถูกจับไตได้ก็จะไปให้กำลังใจนะฮะโอ้โหโคตรเฟก
ก็ไม่ทราบจริงๆว่า จะมีการอัดคลิปและเผยแพร่แบบนี้นะคะก็ได้ทำความเข้าใจกับทางกองทัพเรียบร้อยแล้วนะคะทางกองทัพก็ รับฟัง แล้วก็บอกว่าวันนี้เองเนี่ยเราต้องร่วมมือกันนะคะเพื่อที่จะผนึกกำลังเอาไว้นะคะคนไทยทุกๆคนก็ต้องผนึกกำลังเอาไว้เช่นกันค่ะเพราะว่าวันนี้เองค่ะทุก ภาคส่วนนะคะได้ สรุปไว้ว่ามันเป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงของชาติ อันนี้คือภัยคุกคามต่อความมั่นคงของชาตินะคะอันนี้ไม่ใช่ภัย คุกคามเล็กๆของ ประชาชนหรือว่าของอะไรที่จะ พูดถึงเรื่องว่ารัฐบาลกับกองทัพต้องมาสู้กันนะคะ
ภัยคุกคามความมั่นคงของชาติคือใครครับอังเคิลเหรอฮะ แล้วภัยคุกคามความมั่นคงที่อยู่ในชาติแหละฮะ คุณไปถามพี่น้องประชาชนตอนนี้สิฮะ ว่าคุณคิดว่าใครคือภัยคุกคามความมั่นคงในชาติ พี่น้องประชาชนจะตอบเป็นเสียงเดียวกันเลยนะวันนี้คุณมาขออภัยบอกว่าเออไม่รู้เลยว่าถูกอัดคลิปนะฮะคือความจริงเนี่ยนะฮะมันไม่ได้อยู่ที่ถูกอัดคลิปอย่างเดียวมันอยู่ที่ว่าคุณไปพูดอย่างนั้นได้ยังไง นะฮะถ้าคุณพูดในสิ่งที่นายกรัฐมนตรีควรจะพูดไม่ไปหักหลังไม่ไปทิ่มแทงไม่ไปแทงข้างหลังกองทัพนะฮะต่อให้มันอัดคลิปเป็นร้อยคลิปก็ไม่เป็นไร แต่นี่คุณไปพูดให้ร้ายกองทัพด้วยกันเอง แล้วพอถูกอัดคลิปคุณก็ไปแปลว่าโอ้ยคนอัดคลิปไม่ถูกความจริงคนที่พูดเนี่ยไม่ถูก ด้านเหลือเชื่อด้านไม่ออก เขาด่ากันทั่วบ้านทั่วเมืองไม่ใช่ด่าจากขาประจำอย่างเดียวนะบรรดาครูบาอาจารย์บรรดาคุณหมอคนที่ไม่เคยด่าก็ด่าคนที่ไม่เคยไล่ก็ออกมาไล่ ก็มาแถลงข่าวตะกุกตะกักห้านาทีตะกุกตะกักขออภัยไปสามรอบ คุณคิดว่าคุณเนี่ย มาที่ทำเนียบเปลี่ยนเป็นเสื้อสีเหลืองแถลงข่าวแล้ว คุณคิดว่าจะฟื้นศรัทธาประชาชนได้หรือฮะ คุณคิดว่าใส่เสื้อสีนี้แล้วจะทำให้คุณเนี่ยอยู่ในตำแหน่งต่อไปได้อีกนานๆเลยฮะ วันนี้คุณมาบอกว่าได้คุยกับทางกองทัพแล้วนะครับเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันก็ทราบว่ากองทัพวันนี้ไม่มีระดับผู้บัญชาการมาร่วมประชุมกับคุณเลยมีแต่ระดับเส คุณบอกว่าเห็นเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแล้วตอนนี้เรามีภัยคุกคามความมั่นคงของชาติ
ไทยเราไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงยังมีความมั่นคงทำหน้าที่เหมือนเดิมไม่ว่าประเทศชาติไม่ว่าจะเป็นอย่างไรในส่วนของฝ่ายบริหารนั้น ก็ให้ทางรัฐบาลเขา แก้ปัญหาได้มีเวลามาเจอ ทุกท่านนะครับ หลายคณะที่มานะครับส่วนใหญ่ผมก็จะลงไปที่ ที่แนวชายแดนไปเยี่ยมกำลังพลแล้วก็ไปดูให้กำลังใจนะครับ แล้วพวกเขาก็กำลังใจดีโดยเฉพาะพี่น้องประชาชนตามแนวชายแดน แม่ทัพลงไปเขาก็มีความสุขนะ <laughs> นะครับ อันนี้ก็ยืนยันนะครับยืนยันว่า ฝากถึง ทุกท่านแล้วก็ที่ไม่ได้มานะครับว่า ประเทศไทยเราไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ยังมีความมั่นคง ทุกอย่างนะครับ ทหารยังเป็นเสาหลักที่จะดูแล สถาบันของชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และก็พี่น้องประชาชน เหมือนเดิมนะครับ ต้องขอบคุณทุกท่านมาณโอกาสนี้ขอบคุณน้องๆ นักเรียนเยาวชนด้วยนะครับ กองทัพภาคที่สองก็ยังทำหน้าที่เหมือนเดิม นะครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง นะครับ ทำหน้าที่เหมือนเดิมไม่ว่าประเทศชาติไม่ว่าจะเป็นอย่างไรในส่วนของฝ่ายบริหารนั้น ก็ให้ทางรัฐบาลเขา แก้ปัญหาทางด้านการเมืองไป ส่วน ความมั่นคงของชาตินั้น ทั้งสี่เหล่าทัพแล้วก็ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ มุ่งมั่นที่จะป้องกันประเทศชาติ ทุกวิถีทางที่จะไม่ให้เสียดินแดน ขอให้พี่น้องได้ ได้ไว้วางใจครับ สิ่งที่ผมได้พูดไปแล้วยังไงก็ตามนั้นนะครับ ไม่มีคำว่า สี่ห้าพื้นที่ที่ว่ามาไม่เกี่ยวนะครับ ไม่มีทางแล้วก็ ถือว่าเป็นอำนาจอธิปไตยแล้วก็เรายึดถือเส้นเขตแดนแล้วก็ แผนที่ของประเทศไทยเป็นหลักนะครับ ส่วนอย่างอื่นนั้นก็ให้เป็นหน้าที่รัฐบาลที่จะเจรจากันไปน้ำพริกถุงเดียวผมก็รับ ผมไปชายแดนที่ ที่ช่องบกป้าเขา ถือน้ำพริกถุงหนึ่งมาเขารอนานแล้ว เขาคงจะตำป่นแบบตั้งแต่เช้านะ อยากเอาป่นให้แม่ทัพ ยินดีรับนะครับแต่ไม่ได้ไม่ได้ประกาศในการบริจาค ทหารเรามีงบประมาณมีอะไรที่จะรองรับ น้องๆไปก็จะมีเบี้ยเลี้ยงมีค่าอาหารมีอะไร นะครับแต่ถ้าทุกท่านประสงค์ มีเหลือ พวกยาเวชภัณฑ์เครื่องอุปโภคบริโภค นะครับ ก็พร้อมพร้อมที่จะรับทุกท่านด้วยด้วยความบริสุทธิ์ใจแล้วก็ น้องๆทุกคนที่อยู่หน้าแนวมีขวัญกำลังใจดีนะครับ วันก่อนก็ ผมไปเยี่ยมลูกน้องที่ตาเมืองทม นักท่องเที่ยวเยอะมากในแต่ละวันนะครับเยอะมาก พอดีไปเจอคณะหนึ่งพอดีเลยแม่ทัพไปเจอพอดี ดีใจกัน แต่คณะอยู่มาจาก จะมาจากจันทบุรีตราดอะไรทางใต้ก็มี พอเจอแม่ทัพผมก็พยายามที่จะไปเจอ จะพยายามไปเจอไป ให้กำลังใจพวกเขาด้วยครับ อันนี้ทุกท่านที่มาวันนี้ต้องขอบคุณขอบคุณแทนกำลังพล เรามีกำลังพลอยู่ที่ตามแนวชายแดน เกือบหมดภาคอีสานทหารเกือบหมดภาคอีสานไปอยู่ที่นั่น นะครับเยอะมากแล้วก็พร้อมที่จะ ทำการป้องกันประเทศชาติทันทีนะครับ พร้อมมานานแล้วตามที่ได้ผมนำเรียน แต่เราก็หวังว่าจะจะไม่มีวันที่จะปะทะกัน นะครับพวกเราก็จะพยายามอดทนอดกลั้นแล้วก็ อยากให้พี่น้องตามแนวชายแดนนั้นมีความสงบสุขแล้วก็กลับมาเป็นปกติโดยเร็ว นะครับแต่ก็ด้วยปัจจัยหลายอย่างเหลือเกินนะครับ เราก็ทำหน้าที่ของเราด้วยอย่างดี ไม่ให้ ทหารชาติอื่นมาดูดูแคลนทหารไทยเราได้นะครับ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณมากครับ